นานแท้ โอ้ยหลับเหรอ ตาย อะไรนี่รอตั้งนานแล้วเนี่ย ทำอะไรอยู่ ตังค์ไม่มีเหรอ ฮะ รอนานแล้วเนี่ย ตายแล้ว งานเข้าผมแล้วแบบนี้ โอ้ยหลับอยู่ ตายกว่าจะได้มา นึกว่าหลับ ตาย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 แบบนี้ก็เป็น โอ้ย นึกว่าหลับซะแล้ว ดีนะยังออกให้มาให้เราอยู่